ครับ มามาพี่น้อง มาหาเห็ดเผาะครับผม มาหาเห็ดเผาะของเราครับ เห็ดเผาะกำลังเห็นครับ นี่ผู้เคลียร์ก็กำลังเคลียร์อยู่มาเบิ่งดู นี่พี่น้อง เห็ดเผาะครับผม
แม่ยัง ของข่อยมีได้อน่ะก่อน
มาหาเห็ดเผาะพี่น้อง เดี๋ยวเราเห็น <coughs> เห็นก่อนเดี๋ยวสิบอกครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เห็น ไปไปเรื่อยๆพี่น้อง มันกำลังเห็นเห็ดเผาะครับผม ตอนนี้ยังบ่ทันเห็น เอาให้ผู้นำหาก่อนครับ เอายังบ่ทันได้หาครับพี่น้องหาไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวเห็นเห็ดเผาะเดี๋ยวจะบอกอีกแค่นึงครับ การเข้าป่า เข้าป่าแบบนี้ครับ วิธีการหาเห็ดเผาะ หาตามป่าหินครับพี่น้อง
โอ้ยสิซี่ว่าจะเฮ็ด ก้องกระตาลงไปแล้วมันสิซี่
นี่ครับ
เออเอาเหอะ
แม่ยัง
อันนี้นี่
เอามาใช้
เอาเอามาเฮ็ดหยัง
เอาไปสงกันที่ค่ายฮะ
โอ้ของหนัก
โอ้ยเขาบ่ได้เอามานำเด้อ
โอ้ยบัดถ้าไปพัก
บัดเขาไปหักโคน
เที่ยงผม กินมันก็ได้ชนะเถอะ
อันนี้เอามาเฮ็ดหยังน้ำใครน้ำมันอยู่นี่ก็อันนึงเลย
โอ้บอกว่าพระที่นี่
เขาก็มาคือกัน แม่นเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆว้าย ว่าบ่มีบัดนี่ ว้าย
ที่เขาของของเอง
<laughs> โอ้
มันก็เห็นหลายมันไงเดียว
เห็ดน้อยเดียวพี่น้อง ห้อยมื้อนี้ตาบ่ดีบ่หือคือบ่เห็นเห็ดจักจักหน่วย บัดมื้อนั้นคือเก็บเอาเก็บเอาอยู่ อุ้ย คือ <laughs> ห้างลุมพุ่นละ
บ่ถือมองมา
มาบ่หึกมองหึกบอลเลย โอ้ยพี่น้องเลย บ่ได้ดอกเห็ดนี่นะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่คุมดอกแนวนี่ เห็นแต่บ่ก้อนหิน
เอ๊ะเห็นน่ะมาเยอะควรเอ่ย
<laughs>
สองหน่วย
ส่ง ยังบ่เห็นจักหน่วยเลยพี่น้อง โอ้แย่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 แนวนี้เนาะ ลำบากเด้นี่ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่คุ้มเด้อแนวนี้ หาเห็ดหาเหาก็บ่ได้ไหม ผู้หญิงผู้ใดเขาสิมาเอาหาหยังก็บ่ได้ อยู่ได้กินแบบนี้ไหม
มาแต่แต่ภาคบนนั้นบ่มีดอก
พุ่น
ตาเบิ่ง
<laughs> ผู้หา
บ่
ฮะ
แค่ช่องหัวตาเบิ่งบ่
เออ ไปบนไม้ที่บัด
มัน
มันก็สิได้ไปวันใหม่
มันเบิ่งบ่หัวดอก <laughs> อ่านแค่เนาะ เบิ่งข่อยว่าแล้วเบิ่งบ่หัวดอกว่าอีหลี นี่พี่น้อง นี่ครับ เห็ดทอครับผม นี่ เฮาก็ได้ เฮาได้สามลูกแล้วพี่น้อง นี่ นี่คือเห็ดเถาะครับ เห็ดเถาะเม็ดน้อย เห็ดเถาะเม็ดไม่ใหญ่ครับ ลูกน้อยๆ เฮาก็หาเบิ่งค่อยๆหาเบิ่งไป หาเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นอีกแล้วลูกนึงพี่น้อง นี่เห็ดเถาะครับผม นี่ นี่คือเห็ดเถาะครับพี่น้อง นี่เห็ดเถาะของเราครับผม เราก็ค่อยๆหาไป เดี๋ยวมันก็เห็นเองครับพี่น้อง หาเห็ดเถาะ หาเห็ดเถาะอย่ายางไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ยางซ่าๆ คันยางไว้ จ้างก็บ่ได้กินครับพี่น้อง ค่อยๆหาไป นี่เราเห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ไง นี่เห็ดเถาะครับ นี่ครับ นี่คือเห็ดเถาะ ค่อยค่อยค่อยๆหาไปพี่น้อง สะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองครับ เห็นทั้งหุ่นได้ทั้งที่ได้ก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ให้มันออกแบบ ง่ายเอาง่ายเอาเนี่ยก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง มันก็ มีแน่บ่มีแน่ บ่งเกิดบ่งบ่เกิดครับ นี่ครับ แต่ว่า แมงม่วงในหลายหลายพี่น้อง แมงม่วงมากินใบไม้อ่อนครับ มันเป็นแมงบ้งกระดึบ แมงม่วงตัวนี้น้อย ขึ้นฮอดหัวฮอดหางฮอดพี่น้องแมงบ้งครับ นี่ครับ ไปเอาเที่ยวขาขึ้นไปข้างบนครับ ขาขึ้นไปไปไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ ค่อยๆไปเรื่อยๆว่า มันสิมีหรือมันบ่มีก็เฮาก็ เบิ่งกันไปครับพี่น้อง นี่ครับ ในป่า ในป่าเป็นแบบนี้พี่น้อง ป่าหาเห็ดครับ ป่าหาเห็ดเถาะ มันอยู่น้ำก้อนหินอยู่ข้างก้อนหินพี่น้อง สีเดียวกันบางทีสีเดียวกันกับก้อนหินก็มี มันมีแต่โดยน้อยพี่น้องเลย นี่ครับ เรียบไปเรื่อยๆ ได้อยู่ สี่หาหน่วยพี่น้อง ได้บ่หลาย เออ ว่า ฟังได้ ไปไปไป <coughs> ฟังนี่บ่มีพี่น้อง ง่ายง่ายฟัง ง่ายไปฟังไหมครับ มันบ่มี เดี๋ยวคลิปนี้คงเสียไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเลย เพราะว่าเฮาสิได้ ขับรถครับ ขับรถ ลงไปข้างบนครับข้างลุ่มครับ มันสิได้ขับรถไป คันเฮา สินั่นก็บ่มีคนจับกล้องครับผมพี่น้อง บ่มีคนจับกล้องโทรศัพท์ให้เฮาครับ บ่มีคนจับกล้องมันก็เฮาก็ต้องได้ปิดคลิปก่อนพี่น้อง เฮาต้องปิดคลิปปิดหยังก่อน คันเฮาบ่ปิดคลิปนี่บ่ได้ครับ เอารถไปบ่ เอารถไปบ่ ไปเขาบ่ให้เอารถไปพี่น้อง เอาไว้นี่ครับ เราต้องจอดรถไว้นี่เราต้องเดินไปครับ พี่น้องยังน้ำหลังก็มีครับ ว้าย โคนข้ามฟัง ไปเรื่อยๆพี่น้อง
พี่นะอันนี้อยู่พี่นะ
นี่พี่น้อง อยู่ในป่าครับ ในป่าดงดิบพี่น้อง
โอ้หาที่แท้
ให้หงหั่นหายหงไหมยัง ฮะ
ต้องขนม
โอ้
เออ คือว่าเขามานอนปานเขานอนอยู่ในปางสิบ่
ก็นอนจังซี่เหรอที่ตอนนอนจังไหน
นอนอยู่หนอกเดิน
นี่พี่น้องหนทาง ทางหาเห็ดครับ เลาะตามไปเรื่อยๆครับ
ของของกิน มากมันจะเบาดอก มาโลดมาโลด
เเวลาเขาเอื้อนมาบ่มา
มาพี่นา
นี่เอื้อนหากันเขาอยู่หั่นแหละ ในป่าครับพี่น้อง มันเป็นป่าแบบนี้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้คงจะไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง เพราะว่า คลิปหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ